สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วคลิปสองค่ะ ตอนสองต่อต่อไปนี้จะเป็นการกินเด้อเออ อันนี้เปลี่ยนหมองจักหน่อยเนี่ย อันนี้มันเป็นที่จริงเป็นหมองโต๊ะนั่งกินข้าวนัวแหละ ค่ะ เป็นห้องนั่งกินข้าวอยู่ข้างหน้าแต่ว่าหนูเอาไว้หมองเลิกงานมาเก็บของ อุ้ย ผักล้างเรียบร้อยแล้ว โอ้ยน้ำมันนั่นมักมะละมักมะละหนูเอาไว้โดนหลายมันมันเหมือนมันเสียหนูเลยบ่เอาใส่หนูมีผักกระเดาลวกแล้วก็หนูมีแรดิชแล้วก็หนูมีผักน้ำผักน้ำค่ะ แล้วก็มีผักขาลวกนะคะ ผักขาเป็นกำเลย เจ็บว่าอีหยังคือเหม็นแท้ว่าซั่นบ่ธรรมดาแล้วในเมียเล่าอะจั่งซี้ล่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นคือเก่าข้าวปุ้นมันข้าวปุ้นมันเหนียวนะเหนียวเหนียวอย่างอย่างหนูก็ต้มละที่หนูให้เบิ่งหั่นล่ะคลิปแรกเหนียวมากค่ะขนมจีนเหนียวมากเส้นเล็กมากเลยค่ะมาเบิ่งใกล้ๆเส้นเล็กหลีเส้นหน่อยค่ะ เบิ่งเอาต้มไปหน้าข้าวปุ้นสุกี้มาใส่สุกี้นัวคักน้ำปลาแดกหนูนัวค่ะโอ้ใส่เหมือนรสเนาะเอาออกกันเดี๋ยวมันจะมันสิย่อยใส่จะสิเหม็นทั่วบ้านทั่วเมือง จะแซ่บบ่ล่ะหน้าตามันจะกินสมุนไพรกินได้หมดเลยเด้อค่ะนี่กินได้หมดเลย เพราะว่าหนูซอยตอนตะไคร้น้อยๆเพราะว่าหนูกะว่าสิได้กินกินหมดเลยบ่ต้องทิ้งหยังสักอย่างสุกี้ดมหาหยังสุกี้ What are you looking for huh What are you looking for radish You want radish หึหึเรื่องเขาสุกี้ไปละตือตือ
What?
She go up front ตือ and she have radish on her mouth.
Suki.
Yeah.
Come here, baby. Yeah, you just you need it all gone.
อืมแบบว่านัวแฮงอ่ะผักกระเดาผักกระเดาขอบคุณเสียดายบักมะระเด้ซื้อมาก็บ่ได้กินซ้ำนี่ผักขา หนูบ่ได้กินแรดิชโดน แล้วคิดอยากหั้นล่ะวะ ผักเป็นถาด มันจะสมุนไพรทั้งนั้นเลย กินลูกโดดลงกัน
Oh, I wish I had a fucking light. Right now.
หืม
Wish I had a light. Forgot I ain't got a light out here.
Have what?
A light!
อ๋อ ไฟหลังบ้านหนูตาย เสียบให้ในซ้ำอยู่ แต่ว่าอันเดี๋ยวมันสิเข้าอันเริ่มอุ่นแล้วค่ะ What's wrong? โอ้ พ่อเพิ่นเอาขยะไปทิ้ง มื้ออื่นเขาสิมาเอาเก็บขยะ ต้องเอาไปทิ้งไว้ยามมื้อแลงค่ะ เขาเอาไปไว้หน้าบ้าน ทุกอย่าง สุกี้ You want vegetable? ผักนางเนี่ย นางบ่กินผักมื้อนี้ พอมันอยากกินหมู นางไม่พูดกินผัก ทุกกี้เริ่มใหญ่แล้ว นางเริ่มจะบ่กวนคือเก่าอะค่ะ แบบกินข้าวก็บ่ค่อยวนหรอก อืม เฮาพอ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหน่อไม้ก็มีอยู่เด้เนี่ย เดี๋ยวหนูจะพาไปหาหน่อไม้ มาแกงใส่ผักขา เขาอ้างคน เอาน้ำก่อน
I need a container, huh? For food.
เอาเอา ไง ไปเอาน้ำก็ลืมกระดาษทิชชู่แล้วบัดนี้ เราเป็นคนขี้ลืมคือหยัง น้ำปลาแดกนัวแฮง บ่ต้องใส่ปลาเลยง่ายค่ะ ผู้ใดจะเอาบักพริกผงมาใส่ก็ได้
Oh,
เป็นสูตรรวบรัดนะ
You want a bone? Huh? Treats.
อิหยังสุกี้อะ มึนคัก บางคนสิถามอีกเนาะหมากอันนี้รสชาติจั่งใด หนู สาวอุดรว่าบ่มีรสชาติเดะ หนูว่ามันบ่ค่อยมีรสชาติปานใด มันเป็นคือหัวไชเท้าล่ะคือเจ้าว่าหั้นล่ะ ไว้กินกับป่น กับป่นกับข้าวปุ้นจั่งซี้ล่ะ มันผักข้างเคียง ฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดใส่กับสลัด
It's
ไปละ สาวอุดรกินมันเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าเราสิไปหากระดาษทิชชู่ค่ะ ก็เลยถือโอกาสลาพี่น้องเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กะสาวอุดรก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามสาวอุดรคือเก่าค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิมาเจอกับพี่น้องใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ส่ำนี้คือเก่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ